มาอีกแล้วครับวังขา โอ้น้ำคือตื้นแต่มื้อนี่ น้ำตื้นครับวังขากับจาหน่อยมื้อนี่ ได้ไก่มา3 โล กับเลือดริมประมาณโล ครับเลือดริม เอาเดี๋ยวเฮ็ดอ้อยกันครับพี่น้อง เมืองจาเราไปลงอ้อยครับ นี่หลุมดำนี่เลยนี่ หลุมดำนี่รถ
ได้บ่
เออ มัดเลย
จับได้บ่
มัดเลยมัดเลย เอาเร็วรถกระเจ้ากำลังมา เอาจัดแล้วครับ <laughs> จ้าหน่อย กำลังงามๆครับเกือบซ้ำขวดเรียบร้อยนี่ละ นั่นน่ะถังปลาใส่รถ มาน้ำแม็กน้ำกลนมา <laughs> น้ำกลนกันมาวนเวียนกันอยู่นี่นะเฮา <laughs> เอารถแล่นมาปลาเขาเบ็ดครับ <laughs> จ้าหน่อยคือเขา <laughs> โอเค ปลาก็ใส่งามอยู่ดอกครับ แต่ว่า มันห่างแห้ง คือสิได้ง่ายแล้วบาดนี้ ว่างค่าบ่คือแล้ว ให้น้าแม็กเราเฝ้าอยู่แถวนี้แหละ ผมกับจ้าหน่อยสิไปก่อน <laughs> เอาจ้าหน่อยขึ้นไกล เอา ไปหม่องใดก็บ่มุมกุดโบสถ์ดอกครับ ลงอ้อยน้ำสองพักมื้อนี่แต่ว่าพักบ่สูงปานใดดอก พอได้อยู่
เอามองนี่บ่
เออนี่ล่ะแกนี่ล่ะจ้านี่หม่องเก่าเจ้านี่ล่ะ เอานี่มาผูกหมองเก่าเจ้านี่
เอาลงไหมเอาลงไหม
ฮะ
เอาลงไหม
เอาลงก็ดีคือกันดิเอาไว้เหลี่ยมเอาไว้ทางเหลี่ยมนี่
ลง ลงพักหน่อย
แต่ว่ามันสิติดเบ็ดห้องบ่ เอาละไว้หันละบ่ติดดอก เออหันละ เอามัด มันได้บ่ อยู่ซ้ำนั่นน้ำบ่แห้งเด้อล่ะ เอาเตรียมลงเบ็ดเบิ่งครับบัดนี้ <laughs> กอคางครับผม กุดโบดครับ กุดโบดกุดโบดมาแล้วมาแล้ว นี่ ได้แน่แล้วครับจ้าหน่อยก็งัดใส่งามๆหลายตัวอยู่หั่นนี่ มาแล้วมาแล้วกุดโบด มาอีกแล้วครับ ใส่งามๆเข้าคางอ้อยเลย คางอ้อยติดอ้อยเลย เอาใส่งามครับ จ้า ได้หลายตัวเลยล่ะ <laughs> เออหัวก็ทายเราเล่า <laughs> คืออยู่ครับไม้นี่ พอได้อยู่ กุดโบดกุดโบด ไฟกุดโบดครับ ไฟวังคาพอต้องนับ ไฟวังคาได้ปลา3-4 ตัว เอาจ้าเทปลาบุกจ้า นะ พอได้อยู่ หมดมาจะใส่
เป็นไงดิเปลี่ยนน้ำใหม่บ่
พอได้อยู่พอได้อยู่เอาน้ำมาเท น้ำมาล้างมัน คำหาคือเก่าครับจบงานเมื่อนี่ <laughs> เอาไว้จ้าหน่อยเราลงอ้อย มุมนี้แหละจ้าเออ มัดได้บ่นี่ มัดได้อยู่ดอก
เดี๋ยวจะรุดเลย
มัดได้อยู่มัดได้อยู่ บ่หลุดดอกน้ำมันบ่แห้งปานนั้น ฮะ
ตัวอะไรเลย
บ่หลุดดอกมัดนี่ไหมมัดสองอันรวบสามอันเลยเออ มัดรวบเลย
ไหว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 
ถอนบ่ ส่งถอนบ่ ถอนย้อนเจ้าดึงหรือถอนย้อน
โยโยโย
เออมันอยู่เด้ เขาก็เฮ็ดไว้มัดนั่นนี่แหละ เอาลองเบิ่งครับ นี่เป็นทรงใดประคำหา ตอนนี้นะ 5 ทุ่มแล้ว โอ้ เจ้าเป็นตานั่งหม่องนี้ได้จ้านี่ เตรียมนั่งนี่เลย แล้วดึกเบ็ดไป นี่ นี่เจ้านั่งนี่เลยนี่พอดีจ้า เนี่ย เราดึกเบ็ดลงไปนั่น เบ็ดฝรั่งเจ้า นี่นั่งซื่อนี่พอดีเลยนี่
ไป แปะ แปะ แปะหน้าซ้ายก็ดี
เออ เอา โอเคครับ ลงออยเรียบร้อยครับ มาแล้วครับ ใส่งามๆ ฝายประคำหาครับ โอ้ ได้หลายตัวแล้วว่างั้นนี่ แต่ว่าเพิ่งได้ถ่ายครับ มันนั่งอยู่ใกล้น้ำแฮง เลยบ่กล้าถ่าย ย่านไฟลงน้ำ ย่านปลาหนี <laughs> ปลากำลังเข้าครับ จวดจาดเลย โอเคครับผม เอา ถือของแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ฝายประคำหา <laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับ เบ่งๆ มาแล้วครับ เอา ลากขึ้นมาตั้งแต่ <laughs> ในน้ำพุ้น ลากขึ้นมาทั้งโคกเลย ย่านหลุด หลิว 27 ครับ อูดะ เกือบงัดบ่ขึ้นครับว่างั้นนี่ <laughs> โอเคครับผม เอา ไปประคำหาครับ พอได้ดึง เดี๋ยวจะไปสรุปงานเบิ่ง เทใส่ตะกร้าเบิ่ง นี่หลายปานใด คือสิจบแล้วล่ะ คืนนี่ จบหม่องเก่า <laughs> เลาะไปสามฝายครับมื้อนี้ เอาตัวใหญ่ขึ้นมาเบิ่งมึงจ้า นี่แหละครับ หลิวงัดเกือบบ่ขึ้น <laughs> 27 27 เทโลจ้า ไล่ไปสามฝาย ฝายนี่ฝายประคำหาครับ ฝายสุดท้าย เอา พอได้แบ่งกันไปต้มอยู่ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหรอกครับ ฝายสุดท้าย มันอยู่ใกล้น้ำโพด ย่านปลาถอย แต่ปานนั้นก็ถอยคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> ถอยคือเก่าล่ะปลา ในเมือบ้านละบัดนี้ เอา ฝากครับ ฝาก เหยื่อตกปลากด สิงกระชากวิญญาณ กระชากกันสนั่นฝาย สิงจนหาทางกลับบ้านไม่เจอ ออกมายามใดก็บ่ได้เมือบ้านง่ายพี่น้อง บอกเมียว่าเที่ยงคืน บ่ได้เที่ยงคืนจักเทื่อ <laughs> เอา โอเคครับ สิงจนหาทางกลับบ้านบ่พ้อครับผม กับจ่าน้อยครับมื้อนี้